อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ ที่รักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาเรียนภาษาไทยเรื่องเงาะป่านะคะตอนที่สามนะคะซึ่งเป็นตอนโศกนาฏกรรมนะคะ ตอนที่หนึ่งเป็นตอนชมป่านะคะซึ่งก็จะเนื้อเรื่องก็จะคือว่าเออ ไม้ไผ่เนี่ย ชวนพี่สาวก็คือลำหับเนี่ยให้มาเจอกับสมภานะคะและทั้งสองก็รักกันนะคะ แต่ความรักของคนทั้งสองเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คิดเนื่องจากว่าแม่ของนางลำหับเนี่ย ได้ยกนางลำหับให้กับฮาเนาซึ่งเป็นลูกของผู้ใหญ่บ้านนะคะ ในหมู่บ้านนั้นนะคะ แล้วทั้งสองครอบครัวก็จัดงานแต่งงาน ให้ สมให้เอ่อฮาเนากับลำหับนะคะ โดยมีขั้นตอนนะคะในการจัดการแต่งงานนะคะของ ชาวซาไกนะคะอันดับแรกเลยนะคะเจ้าบ่าวขบวนเจ้าบ่าวเนี่ย จะแห่ไปที่ลานพิธีนะคะไปรอเจ้าสาวนะคะขั้นตอนที่สองขบวนเจ้าสาวนะคะ ก็จะมีพ่อแม่ของเจ้าสาว แล้วก็ตามด้วยเจ้าสาว ขบวนสุดท้ายก็เป็นนางรำ นะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะพวกผู้ใหญ่ที่ ด้านเจ้าสาวเจ้าบ่าวนับถือก็จะทำพิธีปรีกรรมนะคะ เสร็จแล้วนะคะพ่อแม่ของ นางลำหับนะคะ ก็ อวยพรให้คู่บ่าวสาวนะคะมีสี่ตอนนะคะมีสี่มีสี่ขั้นตอนในการ เอ่อในการจัดขบวนขันหมากในการแห่ขบวนขันหมากนะคะ คราวนี้ นะคะมาเป็นตอนเอ่อโศกนาฏกรรมก็คือตอนที่ทั้งตอนที่ฮาเนากับ ฮาเนากับเอ่อ ลำหับแต่งงานไปแล้วนะคะแต่สมภาเนี่ยคิดที่จะ พาลำหับหนีนะคะ ก็ออกหมายที่จะพาลำลำหับหนีนะคะมาอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งนะคะในขณะที่พาลำหับหนีมามาอยู่ในถ้ำนะคะ ทางฮาเนาเนี่ย นะรู้เรื่องว่า ลำหับหนีหนีตามกับ สมภามานะคะก็ตามมานะคะ ในตอนนี้แหละคือเป็นตอนที่โศกนาฏกรรมนะคะซึ่งครูจะอ่านให้นักเรียนฟังก่อนนะคะแล้วครูก็จะสรุปตอนโศกนาฏกรรมให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ นักเรียนฟังนะคะฟังแล้วก็อ่านตามนะคะหรือไม่ก็หัดอ่านดูนะคะ นักเรียนลองมาดูนะคะ ในบทแรกนะคะที่ครูจะอ่านให้นักเรียนฟังครูจะเอาเป็นบทกลอนที่มันง่ายๆทำนองที่ง่ายๆนักเรียนฟังนะคะ บิลามาต้อง สมพรา เฉพาะตรงหน้าผากเพียงตักใส พิษแล่นวิ่งทลาเข้าในไพร มิได้รู้ตำบล หนทาง พ่อมาประทะปะลำหับ นางวิ่งเข้ารับพอลมพัง ตกใจไม่รู้สึก ตัวนางกอดผัวเข้าพางตะลึงไป อันนี้เป็นตอนที่นะตอนที่นางลำหับนะวิ่งมาเจอกับเจอตอนที่สมภาเนี่ยถูกลูกดอกอาบยาพิษพอดีนะคะนางลำหับก็เข้ากอด เข้ากอดผัวนะคะหรือสามีของนางนะคะ ก็คือสมภานะคะ เมื่อนั้น สมภาลืมตาขึ้นมาได้ แลเห็นลำหับ สามวัย ภาวะกอดเข้าไว้แล้วโศกี นะคะ เมื่อนางลำหับนะคะเข้ามากอดนะคะ สมภาก็ลืมตาขึ้นมานะคะแล้วทั้งสองก็กอดกันแล้วก็ร้องไห้นะคะ ต่อไปนะคะ โอ้โอลำหับของเลียมเอ๋ย ตามเชยผู้เทียมชีวิตพี่ จะขออำลาเจ้าแล้วคราวนี้ มิได้มีชีวีสืบไป หาเนาเขาตามสังหาร ก็พอต่อต้านเขาได้ มีผู้ลอบยิงจากในไพร เป็นจนใจจำรับดับชีวี พี่ตายจากภาคเจ้าไปทั้งรัก สุดจะหักห้ามวิโยกโศกจิต แม้นมาชีวีพี่มวยมิตร จงคืนคิดรักใครในหาเนา เขาคงพิศวาสไม่บาดมัง จงเสื่อมสางวิโยกโศกเศร้า ให้พี่ตายวายพระวงศ์ด้วยนงเยาว์ จะหลับตาลาเจ้าบรรลัยลานอ่ะตอนนี้นะคะเป็นตอนที่สมภาเนี่ย พูดกับลำหับนะว่าหาเนามาตามมาตามฆ่าแต่ว่าไม่เป็นไรแบบว่าพอจะทนได้นะแต่มีผู้ลอบยิงอยู่ในป่านะ เป็นอันเนี้ยยิงด้วยลูกดอกอาบยาพิษเนี่ยพี่คงจะทนไม่ได้นะ พี่ก็ขอให้เอ่อ ลำหับเนี้ยไปอยู่กับฮาเนานะคะเพราะพี่คิดว่าฮาเนาก็คงจะรักลำหับอยู่นะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นบทต่อไปนะคะ รำพางนางช่วยบาเดะมา จากมือสมพาที่กำมัน แทงศอกซอกคอฉับพลัน มอดมวยชีวันทันใด อ่ะตอนนี้เป็นตอนที่นางลำหับนะคะ หยิบมีดนะคะ บาเด็กแปลว่ามีดนะคะหยิบมีดมาจากมือของสมพลานะคะแล้วก็แทงเข้าไปในซอกคอนะคะ ถึงกับตายเลยนะคะแทงเข้าไปถึงกับตายเลยนะคะต่อไปนะคะ เมื่อนั้น สมพาระทึกอกหมกไหม เสียวจิตพิษเล่นตลอดใน โลหิตหลั่งไหล วายปานนะคะ เป็นตอนที่สมภาเนี่ยทนพิษ ลูกดอกอาบยาพิษไม่ไหวนะคะเลือดก็ไหลออกมาทำให้สมภาตายนะคะตอนนี้สมภาก็ตายไปแล้วนะคะหลังจากที่ลำหับตายแล้วสมภาทนพิษบาด ทนพิษไม่ไหวทนพิษลูกลูกเอ่อลูกธนูอาบยาพิษไม่ไหวก็เลยตายตาม ลำหับนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อนั้น นางลำหับเยาวยอดสงสาร ฟังคำอำลาทุกประการ เยาวมานพินาศขาดใจ นะคะนางลำหับทนนางลำหับฟังคำจากที่ที่ทรงพาอำลาเสร็จแล้วนางลำหับเนี่ยฆ่าตัวตายนะทนทนไม่ไหวก็ตายนะคะ ต่อไปนะคะโอ้ว่าสมภาของเมียเอ๋ย ฉะไหนเลยมาสั่งดังนี้ได้ พ่อเดาจิตเมียผิดเป็นผลไป ด้วยนึกว่าวิสัยเป็นนารี คงกลัวตายไหมแต่จะหาสุข ถึงยามทุกข์เช้าสักนิด ก็ถอยหนี ถึงยามทุกข์เข้าสักนิดเข้าสักหน่อยก็ถอยหนี อันฝูงหญิงจริงอยู่ย่อมมากมี แต่ใจของน้องนี้ไม่เหมือนกัน พ่อตายหรือจะไม่มีผัวใหม่ ให้กินใจกันเป็นนิดคิดหวาดวัน ว่าเคยสองคงปองสามไม่ข้ามวัน รถรักนั้นคงจะจางด้วยหมางใจ รักของน้องปองแต่ให้แท้เที่ยง ไม่หลีกเลี่ยงเข็ดข้ามตามวิสัย จะให้พ่อวายชนพ้นห่วงใย เมื่อเกิดไหนจะได้พบประสบกัน อ่ะอันนี้คือเป็นตอนเออ เป็นตอนที่ลำหับเนี่ยต่อว่าสมพลานะคะบอกว่า ในชีวิตของลำหับเนี่ยลำหับก็ขอมีแบบรักเดียวนะคะ เกิดชาติไหนก็ขอให้เจอกับสมพานะคะอันนี้เป็นตอนที่นางลำหับพูดนะคะพูดน้อยใจสมพานะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อนั้น หะเนายืนยังฟังว่าคัน ยินสอนสั่งกัน บันดาล ซาบซ่านสยองพองโลมา คันเห็นลำหับ ดับจิต สมพามวยมิตรดับสังขารตะลึงอยู่คู่หนึ่งไม่เจรจา วับว่าปราบซ่ารู้สึกกายความรักสลับอดอัดอั้น ใจคอเสียวสั่นและสำละสาย ทลาแล่นไม่ยั้งประทังกาย กอดศพโฉมชายไม่สมประดี อันนี้เป็นตอนที่หาเนานะคะยืนฟังนะคะสองสองผัวเมียแบบ แบบเอออะไรนักเรียนสั่งเสีย พอสั่งเสียเสร็จแล้วทั้งสองคนก็ตายนะคะทำให้ฮาเนาเนี่ย คิดนะคะคิด สงสารนะคะตัวเองก็เลย กอดศพของนางลำหับนะคะ กำกำลำหับเจ้าพี่เอ๋ย ไม่เห็นเลยว่าจะมวยเป็นผี พี่รักเจ้าเท่าดวงชีวี หวังมอบชีพมาลาสีจึงสอบไป สู่ขอพ่อแม่ก็ยินยอม รักพร้อมกันทำการใหญ่ สมคิดควรรือมาจากไร มิได้แจ้งเหตุดีเลวร้าย จึงอุตส่าห์พยายามตามนางไม่จืดจางจงจิตคิดมุ่งหมาย เพิ่งมาแจ้งประจักษ์เมื่อเจ้าตายว่าโฉมชายสมัครรักสมพราอันนี้เป็นตอนที่ ฮาเนานะคะกอดศพนางลำหับนะคะแล้วก็พูดถึงว่าเออ คิดว่านางลำหับเนี่ยรักเจ้ารักตัวฮาเนานะคะก็ไปสู่ขอกับแม่นะแม่ก็ยินยอมแล้วก็จัดพิธีแต่งงานนะให้ให้อย่างใหญ่นะคะแต่พอมารู้นะคะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยลำหับเนี่ย รักกับชมพลานะคะ เรื่องก็จบตอนที่ว่าพอพอเอ่อฮาเนาเนี่ยพูดเสร็จฮาเนาก็ฆ่าตัวตายตามทั้งสองคนนี้ไปนะคะ ต่อไปนะคะ อ่ะมาดูนะคะ แม้แต่เดิมเริ่มรู้ความตระหนัก จะห้ามหักจิตไว้ให้นักหนา ไม่ทิ้งรักหักหานดวงการดา เพราะความแสนเสน่หาหักอะไร ถึงจะยอมออมอด ไม่เอิบเอื้อมก็ไม่เสื่อมชาคิดพิสมัย จะฝังรักสลักลูกไว้ภายใน น่าน้อยใจกลับมาพระเจ้าตาย อันความผิดของพี่นี้เหลือล้ำ ให้ชอกช้ำแสนวิตกอกสลาย ควรพางทางทุ่มทอดกายกอดศพโฉมชายเข้าโศกา นะคะอันนี้นะคะเป็นตอนที่ฮาเนาเนี่ยนะคะ แบบน้อยใจนะคะที่แบบว่าไม่น่าทำกับไม่น่าตัวเองไม่น่าเป็นแบบทำให้สองคนนี้แบบตายนะคะ ตัวเองแบบ คิดแล้วก็เศร้านะคะแล้วก็กอดศพนางลำหับนะคะ ค่อยระงับดับกำสดสลดจิต นิ่งพินิจนึกสังเวชเป็นนักหนา เอื้อนออกปากชมสมพรา เขาควรนับว่าลูกผู้ชาย ซื่อตรงจงรักไม่หักหวน ชนจวนดับชีพสูญสลาย ยังไม่กีดกันเห็นแก่กายหมายแต่สุขของสุดาดวงใจ ตัวกูซึ่งเป็นผู้รัก คนหนึ่ง ไม่เท่าถึงเทียมเทียบเปรียบเขาได้ ซ้ำเป็นผู้ก่อเหตุเพศภัย ให้เขาบรรลัยทั้งสองคน แม้นมีชีวิตอยู่ตราบใด นึกนึกขึ้นมาเมื่อไรไม่เป็นผล คงจะพาจริต อิทธิกล สุดจะทนทรมานสืบไป อันนี้เป็นตอนที่เออฮาเนานะคะ เออเอ่ยปากชมชมพาว่าชมพาเป็นลูกผู้ชายนะแล้วก็สมแล้วที่นางลำหับเนี่ยรักนะคะแต่ ตัวเขาเนี่ยก็เป็นคนเป็นคนรักของลำหับคนหนึ่งนะคะแต่ก็สู้ สู้กับสู้สมพาไม่ได้นะคะถ้าเขาอยู่ไปเนี่ยเขาก็จะคิดถึงแต่เหตุการณ์อันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตัดสินใจนะคะฆ่าตัวตายตามทั้งสองคนไปนะคะ ตอนโศกนาฏกรรมนะคะก็จบนะคะจบตอนที่ว่า ฮาเนาเนี่ยนะคะตายตามทั้งสองคนนี้ไปนะคะคราวนี้นักเรียนคะเอ่อ ครูเนี่ยก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะในหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะ ส่วนการอ่านนะคะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดมีซูมวันใดนะคะแล้วยังมีแบบฝึกหัดอีกนะคะครูจะยกมาให้นักเรียนอ่านตามครูนะคะเป็นบางบทนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะในหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนักเรียนมาดูสิคะ เขาบอกว่าขณะที่สมพลานะคะกำลังต่อสู้กับพะเนาเนี่ยมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นคะ ในขณะที่สมพาเนี่ยนะคะต่อสู้กับพะเนา ก็มีพี่ชายของฮาเนาชื่อลำแก้วนะคะซึ่งแอบอยู่ในป่า ใช้ลูกดอกที่อาบยาพิษเนี่ยยิงมาที่สมภานะคะ เห็นไหมคะ พี่ชายของฮาเนาใช้ลูกลูกดอกอาบยาพิษรอบยิงสมภานะคะอันนี้คือ เป็นคำตอบข้อที่หนึ่งนะคะที่ถามว่าขณะที่สมภากำลังต่อสู้กับฮาเนามีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก็คือเหตุการณ์ก็คือพี่ชายของฮาเนานะคะใช้ลูกอาบยาพิษลูกดอกอาบยาพิษเนี่ย รอบยิงสมภานะคะ ต่อไปนะคะข้อที่สอง สิ่งใดพิสูจน์ว่าสมภาเป็นคนไม่เห็นแก่ตัวและรักลำหับอย่างจริงใจนะคะจนวินาทีสุดท้ายนะคะ อ่านักเรียนลองดูสิคะ สิ่งใดที่พิสูจน์ว่าสมภาเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัวและรักลำหับ อย่างจริงใจ จนวินาทีสุดท้ายนะคะ ก็คือมีอยู่ตอนหนึ่งจำได้ไหมคะนักเรียนนะคะที่นางลำหับมากอดสมภานะคะซึ่งสมภาตอนนั้นถูกลูกดอกอาบยาพิษ นะคะแล้วนะคะ สมภาก็บอกกับหันบอกกับลำหับว่าให้ลำหับเนี้ยไปอยู่กับฮาเนา นะ อ่ะนักเรียนมาดูนะคะคำตอบก็คือบอกให้ลำหับกลับไปอยู่กับฮาเนานะคะ ต่อไป นะคะข้อที่สาม ถามว่าเพราะเหตุใดลำหับจึงฆ่าตัวตาย อ่ะ นะคะนักเรียนอันนี้ก็ถามว่าเพราะเหตุใดลำหับจึงฆ่าตัวตายนะคะ อ่าเพราะมันก็มีอยู่ตอนหนึ่งที่ลำหับได้พูดกับสมภานะคะว่า ถึงแม้ตัวเองจะเป็นหญิงตัวเองก็ไม่กลัวความตายนะตัวเองจะแสดงให้เห็น ให้เห็นความมั่นคงในความรักที่มีต่อสมภานะคะด้วยการที่แบบหยิบมีดขึ้นมาแล้วปาดคอปาดคอคอตายนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่านะคะ เพราะเหตุใดลำหับจึงฆ่าตัวตายก็เพราะแสดงความมั่นคงในรักที่มีต่อสมภานะคะอันนี้นะคะเป็นคำตอบนะคะ ข้อที่สี่นะคะฮาเนาทำอย่างไรเมื่อคิดว่าตนเอง เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดนะคะ อ่านักเรียนมาดูนะคะฮาเนาฮาเนาก็ฆ่าตัวตายตามนะคะมันจึงเกิดเป็นรักสามเศร้านะคะ สาระสำคัญของ ตอนโศกนาฏกรรมนะคะ ก็คือนักเรียนดูนะคะ สมภาถูกลอบยิงด้วยลูกดอกอาบยาพิษนะคะในขณะที่ต่อสู้กับฮาเนานะคะ ขณะนั้นลำหับเนี่ยก็ออกมาพอดีซึ่งตอนนั้นพี่ชายของฮาเนา ได้ ยิงลูกดอกอาบยาพิษเนี่ยเข้ามาในตัวของสมภานะคะเมื่อ ลำหับนะคะออกตามมาหาสมภาก็มาเจอสมภากำลังโดนลูกดอกอาบยาพิษนะคะสมภาก็บอกให้ลำหับเนี่ยกลับไปอยู่กับฮาเนานะคะแต่ฮาเนานี่มีความรักนะคะมั่นคงต่อสมภานะคะ ลำหับก็เลยฆ่าตัวตายตามนะคะ เมื่อฮาเนามาเห็นเหตุการณ์ นะคะฮาเนาก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นต้นเหตุนะคะที่ทำให้สองคนเนี่ยตายฮาเนาก็เลยฆ่าตัวตายตามไปอีกคนหนึ่งนะคะเรื่องนี้ นะคะก็จบ นะคะในตอนโศกนาฏกรรมตอนนี้ก็จบมีสาระสำคัญแค่นี้เองนะคะ อ่าสำหรับชั่วโมงภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ